เพื่อนทักมาครูครับมีSANRENMU 9008 สีดำมือสองไหม ไม่มี สินค้ามือสองสมบัติผลัดกันชมนี่แล้วแต่ดวงจริงๆนะครับแล้วแต่ดวงจริงๆเพราะว่ามันก็คือแล้วแต่เพื่อนอยากจะวางขายอะไรเงี้ยแต่พวกถ้าเป็นมีดจีนมือสองไม่ค่อยมีนะแต่มีมาขายก็มีบ้างพวกไฟเบิร์เขาเบื่อแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณเจาะเฉพาะมาเป็นรุ่นเลยต้องจังหวะจริงๆซื้อใหม่ง่ายกว่าไหมผมขายของใหม่อยู่เนี่ย850ค่าส่ง50บาทเป็น900เอง นะครับ แต่ผมพบความจริงอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ความจริงของโลกใบนี้อ่ะ ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่มีสีดำสีดำมีอยู่ข้างล่างแต่เกียรลงมาหยิบไม่ได้เตรียมเอาไว้นะครับ ทำไมทำงานไม่เตรียมตัวเลยอ่ะ อิมพอไว้สดๆนะครับ ทำเพื่อความสนุกถ้าเตรียมตัวมากๆมันจะ ไม่รู้สิดูชีวิตกูจะเรียบร้อยไปหน่อย อ่ะนี่คือ9008แต่ไม่ใช่ใบดำที่เพื่อนถามหาเป็นใบสีเงินวัสดุ 12C27 นะครับนี่ สนใจซื้อเล่นได้เล่มก็ใหญ่พอตัวราคาไม่แพง850ค่าส่ง50บาทเป็น900มาผมจะบอกว่าทำไมเพื่อนๆเขาถึงหาของมือสองกันบางคนเขามีความรู้สึกว่า เราได้ของสภาพดีในราคาไม่แพงนี่คือคอนเซ็ปต์ของคนเล่นของมือสองครับ ผมได้คุยกับเพื่อนผมแล้วทำไมมึงชอบซื้อของมือสองวะ มันเหมือนแบบ มันโชคดีอ่ะมันได้ไปมองได้ไปดูของก็เล่าให้ฟังนะเฮ้ยจำได้ไหมตอนที่เราไปลงเกินอ่ะนั่นน่ะกูมองหาพวกไอ้พวกรองเท้าแคทเทอร์พิล่าของแท้อะไรของมันอ่ะ มันก็ดูของมันจะวิชามันไงแล้วมันมีความสุขที่มันได้จับของมาแล้วแบบของแท้เว้ยได้มาของกระสอบก็เอาอ่ะมันเป็นความสุขของมันมันเล่าให้ฟังมันเป็นคนแบบนั้นน่ะ เขาก็เหมือนการผ่านมีดเนี่ยเขาอยากได้ของแท้ไอ้แบบพวกชอบดูสภาพอ่ะมันเป็นจิตของมันน่ะมาเล่าให้ฟังเป็นแบบเนี้ย อ๋อเข้าใจละ เข้าใจพอๆกับที่กูไม่ชอบอ่ะ <laughs> ใช่ใช่ใช่มันเหมือนกับที่เราชอบซื้อของใหม่อ่ะเราชอบซื้อของใหม่ จบมันเหมือนพอๆกับมันชอบซื้อของมือสองอ่ะของใหม่ซื้อไม่ลงอ่ะไม่รู้เป็นที่อะไร มันเป็นลักษณะของคนครับแปลกไหมไม่แปลกแต่ผมไม่เป็นไงแต่ใครเป็นก็แล้วแต่พี่นะถ้ามันทำให้พี่มีความสุขอ่ะก็ตอบตรงนี้เลยว่าตอนนี้สมบัติผลัดกันชมเป็นศูนย์นะครับไม่มีหรือถ้ายังไงสงสัยยังไงก็ทักเข้ามาแล้วกัน